สวัสดีค่ะทุกคนหลายๆคนนะคะ คงรอรีวิวครัวหลังบ้านอุ้มที่ทำใหม่อยู่ใช่ไหมคะ ก็เป็นพื้นที่เล็กๆนะคะ วันนี้เนี่ยอุ้มอยากจะมาทำมินิรีวิวให้ชมกันค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ อุ้มได้เตามาใหม่ค่ะ เตรียมประกอบเข้ากับครัวใหม่ของอุ้มเลยนะคะ นี่เลยค่ะโฮวาโลค่ะ เตาแก๊สพร้อมฟังก์ชันเตาย่างนะคะ two in one ค่ะ ที่มีเตาแก๊สแล้วก็เตาย่างในเครื่องเดียวนะคะ สามารถใช้ทำอาหารพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ตอนไปเลือกที่โฮมโปรนะคะ เซลล์เนี่ยเขาแนะนำตัวนี้นะคะ First Impression เตานี้นะคะ ดีไซน์น่ารักแล้วก็เตะตาแนวมินิมอลมากเลยค่ะ เขาผลิตนะคะ แล้วก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็หลงเชื่อคนง่ายนะคะ ก็เลยซื้อมาเลยค่ะ วันนี้นะคะ จะมาลองใช้เลยนะคะ ว่าเตานี้เนี่ยมันจะสามารถทำได้ทั้งใช้เตาแก๊สแล้วก็การย่างในเวลาเดียวกันเนี่ยได้จริงไหมนะคะ ให้รู้ไปเลยนะคะว่าเซลล์เนี่ยหลอกเราหรือเปล่า จุดเด่นของเตาโฮวาโระเนี่ยนะคะ นอกจากจะอเนกประสงค์มากๆแล้ว เครื่องยังเบามากๆอีกด้วยค่ะ แต่ประโยชน์การใช้งานนะคะ ไม่เบาตามน้ำหนักเลยค่ะ ไฟเขานะคะก็แรงกำลังดีด้วยนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงปี๊บนี้กันใช่ไหมคะ ไม่ต้องตกใจเลยนะคะ หรือว่าอะไรเลยค่ะ เพราะว่านี่นะคะคือระบบความปลอดภัยอย่างหนึ่งของเตานี้เลยค่ะ ซึ่งจะแจ้งเตือนเรานะคะ เป็นระยะระยะทุก ห้า นาทีนะคะ เพื่อเตือนว่าเตาย่างเนี่ยใช้งานอยู่ค่ะ หรือว่าเพื่อเตือนให้เราเนี่ยเปิดเตามากลับด้านย่างนะคะ หรือพูดง่ายๆนะคะ ก็คือการอุ้มไม่ให้ลืมค่ะว่าเราเนี่ยกำลังย่างอะไรอยู่ค่ะ คนนะคะเวลาที่ใช้เตาแบบนี้เนี่ยอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมคะ แต่ว่าหายห่วงได้เลยค่ะ เพราะว่าเตาโฮวาโระเนี่ยนะคะ เครื่องเขาผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ความปลอดภัยจาก เอส ไอ Sensor นะคะ ไฟเขานะคะจะหรี่เองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ เมื่ออุณหภูมิสูงเกินไปนะคะ แล้วก็ถ้าเราใช้งานเกิน สอง ชั่วโมงเนี่ยนะคะ หรือว่าหม้อไหม้เนี่ยก็จะตัดแก๊สให้เราโดยอัตโนมัติอีกด้วยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่า safe กันสุดๆเลยนะคะยิ่งอุ้มเนี่ยเป็นคนขี้ลืมด้วยนะคะ ก็ตอบโจทย์มากจริงๆค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ กับฟังก์ชันที่ในทาง Rinnai เนี่ยได้ใส่ใจถึงผู้บริโภคขนาดนี้นะคะ ฟังก์ชันขนาดนี้นะคะ คุ้มค่าขนาดนี้หลายๆคนเนี่ยคงคิดว่าราคาเนี่ยคงจะแพงมากใช่ไหมคะ ไม่เลยค่ะ เพราะว่าราคาค่าตัวนี้นะคะ ไม่ถึงหมื่นบาทนะคะ เท่านั้นเองค่ะ มันว้าวมากเลยนะคะ ใช่ไหม ยังไม่พอเท่านี้นะคะ ทาง Rinnai เนี่ยเขายังรับประกันหัววาล์วนะคะ เปิดปิดได้ถึง ห้า ปีนะคะ เพิ่มความมั่นใจเข้าไปอีกด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจค่ะ อุ้มแนะนำเลยนะคะ ให้ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ หลายๆคนเนี่ยไปหิ้วมาจากญี่ปุ่นเองนะคะ หรือว่าไปซื้อมือสองมานะคะ อันนี้นะคะ ทาง Rinnai ประเทศไทยเนี่ยไม่รับประกันสินค้านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วรอชมคลิปรีวิวครัวหลังบ้านแบบเต็มๆเร็วๆนี้นะคะ บ๊ายบาย